มาเล่นด้วย
ไม่หนูไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
ต้นอะไร เดี๋ยวว่างค่อยหาเครื่องตัดหญ้ามาตัด มาดนะครับคนวิ่งว่าวก็มีนะครับ เอาแสงเงินแสงทองก่อนตะวันจะตกดินมาฝากเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผมเด็ก
เอ้า มันทำอะไรอีกแล้ว
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอา
ดุเขาไม่ได้
ยังไม่ได้หรอก
ไป ไปเดี๋ยวหมากัดหนู หมาไม่ชอบเด็กหมาไม่ชอบ
ไม่กล้า ไม่กล้าแบบนี้นะแล้วเลยรองเท้าไป
นะ
หล่นไปตรงนี้
หนูไม่กล้าเดินแรงเลยเหรอ
ใช่
ไม่เอาของเล่นมาเล่นด้วย ไม่เอาตัวไป
มันคือมันไก่ นี่มันคือ ทางที่เอาไว้เจอปะ เฮ้ย ไกลมากเลยอ่ะ
ไกลไหม มีผึ้งด้วยไหม
ไกลมาก ฮะ
มีผึ้งทำรังด้วย
ไม่มีเพื่อนข้างนำอ่ะเอา
ไป
อะไรอีก
<laughs>
60ขา
ไปเดินไปเดินไป
รองเท้าเอ้ยหลุด
เดินไป
รองเท้าเอ้ยหลุดแล้ว
ทำไมถึงหลุดเลย
เมื่อกี้เอ้ย
พลาดนะครับคนวิ่งว่าวก็มีนะครับ เอาแสงเงินแสงทองก่อนตะวันจะตกดินมาฝากเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม คือกล้วยอะไร
ครูเอ้ยเห็นนกสีบลูเอ้ยเห็นนกสีบลู รถสี นกสีบลู
ทักทายสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับยามเย็นนะครับขอบคุณครับที่ หาเดินเล่นนิดหน่อยโอ้หญ้าข้างทางก็รกหมดแล้ว
มันคือมันไก่ นี่มันคือ ทางที่เอาไว้เจอปะ เฮ้ย ไกลมากเลยอ่ะ
ไกลไหม
มันคือมันไก่ นี่มันคือ ทางที่เอาไว้เจอปะ เฮ้ย ไกลมากเลยอ่ะ
ไกลไหม หาเดินเล่นนิดหน่อยโอ้ยาข้างทางก็รกหมดแล้วให้ยาซื้อทำไม ไม่ชอบแล้วหนูให้ยาซื้อทำไม
สีดำ นกสีดำ นกตัวสีดำ
เดี๋ยวว่างค่อยหาเครื่องตัดหญ้ามาตัด หาเดินเล่นนิดหน่อยโอ้ยาข้างทางก็รกหมดแล้วหันมาเล่นด้วย
ไม่หนูไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
ถ้าแสงสะท้อนจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ พาหลานสาวเดินเล่นครับ ออกกำลังกาย มีสะเดาด้วย เก็บสะเดาไปกินไหมลูก นกอะไร
นกเบิร์ด
เบลด
นกเบิร์ด คิดว่าเราจะ
มีผึ้งด้วยไหม
ฮะ
มีผึ้งทำรังด้วย
ไม่มีเพื่อนคนทำ
ไป
อะไรอีก
<laughs> เอ้ไปไหนลูก เล่นรถมา เล่นรถเหรอ โอเคขอบคุณครับหลานเดินเข้าบ้านแล้ว เอ้ไปไหนลูก เล่นรถมา เล่นรถเหรอ โอเคขอบคุณครับหลานเดินเข้าบ้านแล้ว คือกล้วยอะไร
ครูเห็นนกสีบลู เห็นนกสีบลู รถสี นกสีบลู
เดี๋ยวว่างค่อยหาเครื่องตัดหญ้ามาตัด รับชม นกอะไร
นกเบิร์ด
เบลด
นกเบิร์ด คิดว่าเราจะ นกสีฟ้า
ไปเดินไปเดินไป
รองเท้าเอ้ยหลุด
เดินไป
รองเท้าเอ้ยหลุดแล้ว
ทำไมถึงหลุดเลย
เมื่อกี้เอ้ย
ให้ยาซื้อทำไม ไม่ชอบแล้วหนูให้ยาซื้อทำไม
สีดำ นกสีดำ นกตัวสีดำ
ไปเดี๋ยวหมากัดหนู หมาไม่ชอบเด็กหมาไม่ชอบ
ไม่กัด ไม่กล้าแบบนี้นะแล้วเลยรองเท้าไป
นะ
หล่นไปตรงนี้
หนูไม่กล้าเดินแรงเลยเหรอ
ใช่
ไม่เอาของเล่นมาเล่นด้วย ไม่เอาตัวไป หาเดินเล่นนิดหน่อยโอ้หญ้าข้างทางก็รกหมดแล้วไม่น่าจะว่าง ยามเย็นครับประมาณนี้ครับ
มันคือมันไก่ นี่มันคือ ทางที่เอาไว้เดินไป เฮ้ย ไกลมากเลยอ่ะ
ไกลไหม ถ้าแสงสะท้อนจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่รอปู่อ๋อจะไปหาพี่โป โอเคครับผมขอบคุณนะครับบรรยากาศยามเย็นกับประมาณนี้ครับผม เมฆกำลังสวยเลยครับ ถ้าแสงสะท้อนจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่น่าจะว่าง ยามเย็นครับประมาณนี้ครับโคราชนะครับคนวิ่งว่าวก็มีนะครับ เอาแสงเงินแสงทองก่อนตะวันจะตกดินมาฝากเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม เดี๋ยวว่างค่อยหาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ไม่รอปู่อ๋อจะไปหาพี่โป โอเคครับผมขอบคุณนะครับบรรยากาศยามเย็นกับประมาณนี้ครับผม เมฆกำลังสวยเลยครับรับชม มาเล่นด้วย
ไม่หนูไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
ฝนตกที่ไหนบ้างครับ วันนี้โคราชไม่ตกนะครับผม ฝนตกที่ไหนบ้างครับ วันนี้โคราชไม่ตกนะครับผมรับชม นี่คือกล้วยอะไร
โอ้ยเห็นนกสีบลูโอ้ยเห็นนกสีบลู นกสี นกสีบลู
เดี๋ยวว่างค่อยหาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ไปเดี๋ยวหมากัดหนู หมาไม่ชอบเด็กหมาไม่ชอบรับชม
ไม่กัด
มีผึ้งด้วยไหม
ไปบ้าง ฮะ
มีผึ้งทำรังด้วย
ไม่มีเพื่อนคนมา
ไป
อะไรอีก
<laughs> ต้นอะไร รับชม เอ้ยไปไหนลูก เล่นรถมา เล่นรถเหรอ โอเคขอบคุณครับ หลานเดินเข้าบ้านแล้ว หาเดินเล่นนิดหน่อย โอ้หญ้าข้างทางก็รกหมดแล้ว ต้นอะไร ฝนตกที่ไหนบ้างครับ วันนี้โคราช